รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับ เด็ก ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี 18 ปีเข้าใจไหม18 ปีโอ้ย สวัสดีค่ะดิฉันบรรดาอุดขอเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโห บัดนิ้วนี้ค่ะ คือกูต้องลงทุนอะไรขนาดนี้วะคืออะไรมาอยู่ในงานธีมทหารกูต้อง action แบบทหารนี้เหรออีดอกมันเหนื่อยไปค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะถือว่าเป็นเทปแรกเปิดปีใหม่ปี 2019 ปีหมูทองในปีนี้นะคะวันนี้เราก็อยู่ในงาน หันไปดูชื่อแป๊บนึง Thailand Hobby and Scale Model Challenge 2019 นะคะเป็นงานใหญ่งานแรกครั้งแรกในประเทศไทยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ Fortune Town ชั้น 2 นะคะแล้วก็งานในครั้งนี้เรียกได้ว่า เป็นการประกวดระบบแบบ Open System นะคะ Open System คือใครที่ทำผลงานได้เข้าตาคณะกรรมการของเราก็มีสิทธิ์รับเหรียญรางวัลไปเลยนะคะเรียกได้ว่างานในครั้งนี้จะต้องสนุกสนานดูจากผู้คนที่มาในงานตอนนี้นะคะเยอะแยะมากมายก่ายกองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่างานในครั้งนี้จะมีอะไรน่าสนุกสนุกกันบ้างตามไปเลยค่ะ เจอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรักแรกที่ทำให้เราหลงเข้ามาอยู่ในวงการ model นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับผู้ชายคนนั้นกันค่ะ หน้าตากูตอแหลมากเลย พี่ค่ะหนูขอคุยด้วยนิดนึงได้ไหมคะ ใช่ค่ะพี่วิ่งมา
สวัสดีครับ
พี่รู้ตัวไหมว่าพี่เป็นรักแรกของหนูในเรื่องของวงการ model
จริงเหรอครับ
หนูติดตามพี่มาตั้งแต่คลิปใน YouTube มานานมา
เห็นว่าเราแว่นเหมือนกัน
จนตอนนี้พี่วินเป็นหมีแล้ว <laughs> นี่คือพี่วินจากหยินหยางนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้เป็นอีกหนึ่งส่วนผู้สนับสนุน
ครับ
ที่จัดงานในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่วิน
รู้สึกประทับใจครับเพราะว่างานที่ออกมาเป็นงาน military ในแชลเชิงประยุกต์เงี้ยครับซึ่ง
ก็คือเป็น real กับ surreal เนี่ยรวมกัน
ถูกต้องครับ
แล้วก็พี่วินก็คือเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนงานในวันนี้ อยากให้พี่วินฝากถึงแฟนๆที่เริ่มจะอยากลองเข้ามาเล่น model ในรูปแบบนี้กันบ้าง
คนที่อยากจะมาเล่นในวงการเนี้ยครับก็คืออย่างแรกเนี่ยลองมาดูผลงานเพราะว่างาน military คืองาน surreal เป็นงานที่ต้องใช้ reference เยอะมากก็คือการดูแลการ copy การ copy เนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีการ copy ของเราเนี่ยคือ copy ย่อสเกลลงมาคือคุณทำได้คือคุณเก่ง
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นศึกษาเพื่อต่อยอด
ถูกต้องครับ
แล้วก็สร้างผลงานที่ดีๆให้กับวงการของเราด้วยนะคะ
ครับ
สมกับที่เป็นชายในฝันของฉันพี่วินหนูไม่ขออะไรพี่มากเลยค่ะหนูขอกอดพี่หนึ่งทีได้ไหม
ได้ได้
กูตายไปแล้วกูได้ตายไปแล้ว ขอบคุณค่ะพี่วินขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ดี เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะคะเราจะพาทุกคนไปพบกับบูธสปอนเซอร์หลากหลายเจ้ามากนะคะที่เข้ามาเป็นผู้ร่วมสนับสนุนกับงานของเราในครั้งนี้แล้วก็ คนแรกบอกเลยว่าเก่งมากเป็นคนที่แบบทุกคนจะต้องรู้จักตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดิฉันเชื่อแบบนั้นไปพบกับ สาวสวยของเราคนนี้กันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและนี่คือสาวสวยคนเก่งของเราบูธแรกเลยนะคะกับพี่กิฟ
ในกล้อง
พี่กิฟมีดีกรีเป็นถึงแม่บ้านสาว
อะไรนางสาวไทยอ๋อไม่ใช่
<laughs> แต่สวยอยู่นะเป็นแม่บ้านดูแลเด็กน้อยอันนี้เป็นงานอดิเรกในจังหวะที่ให้นมลูกอยู่ก็จะสามารถแบบทำอันนี้ได้แต่ลูกโตแล้ว
เป็นจ้า อดิเรก โตแล้วลูกพี่โตแล้วลูกพี่โตแล้ว
อ่ะพี่กิฟคุยกันหน่อยทำไมแม่บ้านคนอื่นเขาก็จะแบบหัดถักโครเชต์ถัก knitting แบบ
พี่ผ่านมาแล้วไอ้ถัก
ไอจุดนั้นทำมาแล้ว
งานฝีมือสำหรับผู้หญิงทั่วๆไปอ่ะ
แล้วทำไมถึงกลายเป็นการทำ diorama ขายของด้วยได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ราคาย่อมเยานะคะของที่อยู่ด้านหน้า
ใช่คือพวกโซเชียลเนี่ยมันเพิ่งเข้าถึงไม่นานมานี้ไงพี่ก็ไปเปิดดูนู่นนี่นั่นแล้วก็เราก็เจองานของคนต่างชาติเราก็เห็นแล้วเราก็ชอบมากอ่ะมันเป็นงานแบบแนวพวกทำเก่าพวกอะไรอย่างเงี้ยเราชอบอยู่แล้ว
งานแรกที่พี่กิฟทำคืออะไรจำได้ไหม
งานแรกน่าจะเป็นพวก อู่รถ1:64 ทำแบบใช่ทำแบบตาสีตาสามากเลย
ครั้งแรกเลย ก็คือดูแบบใน YouTube แล้วก็ครูรักพักจำเอางี้เหรอ
เราดูวิธีทำ ใช่ค่ะใช่ค่ะทุกวันนี้ก็ต้องอย่างนี้อยู่
แล้วได้ข่าวว่าเป็นงานอดิเรกที่ไปสร้างชื่อจนถึงแบบต่างประเทศเลยพี่กิฟไปชนะอะไรที่ไหนมาพี่กิฟ
ไปชนะที่งานมาเลเซียคล้ายๆเป็นงานอย่างเงี้ยเขาก็จะมีจัดประกวดมันเกือบจะระดับโลกนะเพราะว่ามันมีที่ไปครั้งแรกแต่ว่างานน่ะเขาจัดมาแล้ว
พี่กิฟเป็นปีแรกปะ ยืนหนึ่ง
ไปครั้งแรก
อิสตรียืนหนึ่งในวงการ ถ้าเกิดว่าใครคนไหนอยากหาความรู้ ก็เดี๋ยวติดตามได้ผ่าน
อ่า
Facebook พี่กิฟต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่กิฟต์ในการส่งผลงานในประกวดอีกมากมายหลายรายการเลยนะคะขอบคุณพี่กิฟต์มากค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่
สวยสะพรั่ง
ใครเธอหรือฉันอ๋อ
ทั้งคู่ค่ะทั้งคู่
เก๋มาก
ขอบคุณมากค่ะพี่กิฟต์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปกันต่อค่ะ นี่คืออีกหนึ่งบูธสปอนเซอร์สำคัญที่ทำให้เกิดงานในเร็วนี้ขึ้นนะครับเราอยู่กับเจ้าของผู้ที่รังสรรค์งานพิเศษสุดของเราในวันนี้ก็คือพี่พงษ์นะครับพี่พงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในความเป็น meng ของเราเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของรถถังเครื่องบินที่เป็นอีกลายผลิตหนึ่ง
ครับ ครับ
ทำไมพี่พงษ์ถึงเลือกที่จะนำสินค้ารายนี้เข้ามาในบ้านเรา
ต้องบอกก่อนว่าทีแรกเนี่ยเราก็เป็นคนที่สนใจของสะสมพวกเนี้ยแล้วเราชอบเรื่องพวกรถถังเครื่องบินตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าประสบการณ์ก็คือเราเคยทำงานประจำแล้ววันหนึ่งก็มีจุดพลิกผันที่ว่างานประจำไม่ตอบโจทย์แล้วเราก็มีของสะสมเราก็ได้ของที่มาช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นก็คือของเล่นของสะสมนี่แหละ
ครับ คืออะไร ครับ อืม ครับ อา
มันเลยเป็นจุดที่ว่าเอ้ยจริงๆของสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่ว่าของสะสมอย่างเดียวสร้างรายได้ให้กับเราแล้วก็ทำให้เราเติบโตได้ด้วยจากการที่เราเล่นสะสมเราก็เลยหันมาหามาจำหน่ายเราได้ไปเป็นตัวแทนของ
อา
meng กับเป็นยี่ห้อที่คนอาจจะไม่รู้จักมากแต่ว่ามันก็มีจุดเด่นก็คืออย่างล่าสุดก็จะมีซีรีส์
อา
World War Toon แต่เนี้ยคือเป็นซีรีส์ที่จับกลุ่มเด็กกลุ่มคนรุ่นใหม่
อันนี้แพ็กเกจนี่คือดีแล้วสำหรับงานในวันนี้นะคะที่เราเกิดงานใหญ่ๆบิ๊กบึ้มแบบนี้คือวัตถุประสงค์ของงานในครั้งนี้จริงๆแล้วของพี่พงษ์คืออะไร
ครับ เราอยากเห็นคนที่ชอบเรื่องของแบบจำลองเราอยากให้มีอีเวนท์ที่ผลักดันให้เกิดการพัฒนาฝีมือด้วยเราก็เลยจัดเป็นการประกวด
ปีนี้แค่ปีแรกครับเรารับรองว่ามีปีหน้าและปีต่อๆไปอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่พงษ์มากนะคร
ครับขอบัคุณครับ
บ มาอยู่กับอีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีของเราวันนี้กับซีออน plamo นะจ๊ะวันนี้ก็มีทรงมีสีมีเยอะแยะมากมายและตอนนี้เราอยู่กับศิลปินดังในยุค 80 เป็นเจ้าของเพลงดังตึ๊ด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 คิวมีเสน่ห์ พี่ตู้ พี่ตู้ในพี่ตู้มีอะไรมาให้เราดูบ้างสีจาก skullcolor นะจ๊ะเป็นผู้สนับสนุนของเราด้วย
ไม่ออกเสียงผิด
อะไรนะ
ออกเสียงผิด
ต้องบอกว่า
skull
Skull
ไม่ใช่
oh no
สั้นๆ
เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวกูจะแซวให้ยับเลยบนเวทีมีสีโอ้ยหลายร้อยเฉดใครที่สนอกสนใจในเรื่องการทำ model ก็มาดูสีที่ได้นะครับอ่ะ
มาดูได้เลยเป็นสีพร้อมใช้
เป็นสีพร้อมใช้
ใช้ยังไง
เดี๋ยวกูไปใช้ที่ห้องเลยเดี๋ยวกูไปใช้ที่ห้องป๋าเดี๋ยวป๋าโดนกูอ่ะป๋ามีอะไรอีกอันนี้เป็นอะไรเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นการที่มีเนื้อใช้ขัดอุดอะไรพวกนี้จะดีมาก
ก็เป็นของจาก partner ของเรานะคะนั่นคือร้าน Spirit Toy แล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยนะคะเป็นกาว
ตัวนี้อันนี้เขาหากันให้ควักเลยนะ
ใช่หายากนะจ๊ะ
ใช่เอาไปซ่อน
เอาไปซ่อน
ออกมา
รถขนของคว่ำนะคะหาไม่เจอ
นี่แป๊บๆหมดเลยนะตัวนี้
เดี๋ยวรถของคือรถกู
อ๋อเหรอ
อันเนี้ยเขาหากันจริงๆทำมันน้อย
เพราะมันขาดตลาดมาก ก็ถ้าอยากได้เยอะก็รีบไปอุดหนุนเขาเยอะๆนะคะ เขาจะได้ของหมดแล้วก็ทำมาใหม่เยอะๆ สามารถซื้อได้ที่ซีออนแล้วก็ที่ Spirit Toy ด้วยนะคะ ร้านอยู่เมกาสะพานเหล็กอาจารย์
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่ใช้บริการที่
เราจะมีสีอีกมากมายเลยนะคะถ้าเกิดใครสนอกสนใจก็ไปดูได้ที่ซีออนพาโบแบริ่ง21นะคะแบริ่งซอย21แบริ่งซอย21ค่ะ และตอนนี้อยู่กับคุณพ่อของดิฉัน
พ่ออีกแล้ว
คุณพ่อ อันนี้คือพี่ขาวนะครับจากร้าน
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับฮอบบี้โซนครับ
ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
พิษณุโลก
ก็คุณพ่อเอาอะไรมาบ้างวันนี้
วันนี้เปิดตัว ผลิตภัณฑ์ของ Hobby Craft
นี่ผลิตภัณฑ์ไฮไลท์เป็นแบบใส่เอฟเฟกต์ตึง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 
ใจเย็นด้วยใจเย็น
อันนี้คืออะไรคะคุณพ่อ
อันนี้เป็นรองพื้นกระป๋องครับสเปรย์นะครับเป็นสีสูตรอะคริลิกหนึ่งกระป๋องได้หนึ่งตัวเนี้ย
อุ้ย เฮ้ยน้องดูนะคะ ความเนียนของสีและเป็นวิธีการขายของนะคะเฮ้ยแต่จับเนื้อมันแบบ
เนื้อมันดีมาก
มันไม่ใช่สีที่เราซื้อตามแบบ
ใช่
ร้านแบบสีทาบ้านเนื้อสัมผัสมันเนียนมากหนึ่งกระป๋องนี้ก็คือคลีนได้หมดแสดงว่า1:144อะไรเงี้ยก็ได้หลายตัวเลย
ก็ได้หลายตัวครับ
มีอะไรอีกพี่ขาววันนี้
เคด้านคือเวลาเราต่อ gundam บางทีเราไม่ได้ทำสี ก็ต่อติดต่อเส้นพ่น clear ปัญหาของมันก็คือพอเราไปซื้อตามร้านทั่วไปมันก็จะกลายเป็น clear อุตสาหกรรมถามว่าเกรด model มีไหมก็มีแต่บางทีราคามันสูงไปนิดนึง
เรียกว่าเป็นงาน handmade พี่ขาวตั้งใจทำมา support สำหรับเพื่อนๆในกลุ่ม modeler ทุกคนของคนไทย
ใช่
นะคะ ก็พยายามคิดผลิตสินค้าใหม่ๆออกมาก็ใครสนอกสนใจอยากอุดหนุนของไทย รับรองว่าเป็นของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาประหยัดอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณพี่ขาวค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอีกหนึ่งที่นะคะ ก็ดูสีไปแล้วดูอุปกรณ์ไปแล้วดูนู่นดูนี่ดูนั่นไปแล้วนะคะ มาดูอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ 3D
3D Scanner
3D Scanner ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเสียงเรียงนามยังไงบ้างครับพี่
ชื่อแจ็คครับ
วันนี้พี่แจ็คมีอะไรมา showcase กับเราบ้าง
ก็มี งานสแกน
อันนี้คือพี่แจ็คทำเองเลย
ทำเองเลยครับ
ผมของ Android อุ้ยดีอะสเกลดีมากเลยอ่ะอันนี้คือมาจากเครื่องนี้ใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเครื่องสแกนเพื่อฉายภาพมาเป็นตัวนี้
สแกนเพื่อฉายภาพแล้วก็มาเป็น
ฉายภาพ แล้วก็เป็นเครื่อง 3D printer ทีหนึ่ง
อ๋ออันนี้พี่แจ็คทำสีแล้ว
อันนี้ทำเองทำสีแล้วจับระวังด้วยครับ
นี่คือเบลนี่คือเบล
เบลครับ
นี่คือเบลใครที่สนอกสนใจสามารถติดตามได้จากทางไหน
อ๋อเพจแรกคือทันสาสตูดิโอเท่านั้น
สามารถไปติดตามใครที่อยากเรียนคอร์สทำ 3D นู่นนี่นี่นั่นนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจเลยนะคะขอบคุณพี่แจ็คครับ อยู่กับเฟิร์สเลิฟของดิฉันนะคะ เมื่อกี้เราเจอเฟิร์สเลิฟไปแล้ว เจอกันอีกรอบนะคะพี่วินสวัสดีค่ะพี่วิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่วินมาในนามของอะไรยังไงกันบ้าง
วันนี้เรามาในนามของ vallejo นะครับ เป็นบริษัทหยินหยางการ์ตูน เป็นผู้นำเข้า
อ่า
vallejo
ครับ
ซึ่ง vallejo ตัวนี้เนี่ยเป็นสีสูตรน้ำแท้ครับสูตรน้ำแท้เนี่ยของเราเนี่ยก็คือเป็นสีที่ไม่มีสารพิษ
อ่า
สามารถติดมือเข้าปากได้แต่อย่าเข้าตา
เราใช้ในบ้านในห้องแบบสบายใจเลย
สบายเลยครับ
ไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอน
ไม่มีครับ ไม่ต้องกลัวเมียด่าครับ
<laughs> ประสบการณ์ตรงหรือเปล่า
ตรงเลยครับชัดเจน
ตรง
ตัวสีของเราเนี่ยมันจะอยู่มีประมาณ 1,200 เฉดนะครับ
โอ้ย
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วเราเนี่ยมีทั้งทำไอ diorama ทำการทำ
ค่ะ
prop การทำนู่นทำนี่เรามี cover หมดครับแล้วก็จะมีทั้งสีทั้ง
ค่ะ
military ทั้ง gundam แล้วก็ทั้ง miniature ทั้งตัวอะไรก็ได้ก็เรียกว่าสีเป็นเชิงงาน art ทั้งหมดเลย
ครับก็เรียกว่าใครที่สนอกสนใจอยากจะมาเลือกสีแบบเป็นพันเฉดเลย ก็สามารถมาหาพี่วินได้ ร้านพี่วินอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ร้านเราอยู่ที่ตึกฟอร์จูนพระราม 9 ชั้นใต้ดิน
ซึ่งดิฉันเคยไปเพราะว่าดิฉันหลงรักคนในคลิปนั้น
ครับ
แล้วก็เดินเข้าไปซื้อ gundam โง่ๆมาหนึ่งตัวเพื่อที่จะได้เห็นหน้าเจ้าของร้าน ได้เจอตัวจริงอีกครั้งนึงแล้ว
ยังพยายามกลับไปได้ให้หุ่นเท่าเดิม
<laughs> ครับวันนี้ขอบคุณพี่วินมากนะครั
อ๋อ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ มาค่ะอยู่กับอีกหนึ่งบูธสำคัญของเรานะคะ แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนงานของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ก็มีอีกหนึ่งลายการผลิตที่น่าสำคัญแล้วก็น่าสนใจเป็นในรูปแบบของ art toy ที่เจ๋งมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นของใครอะไรยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะ มีอะไรให้เรามาดูกันในวันนี้บ้างครับพี่
ก็อันนี้ก็เป็นเหมือน character design ครับ จะดูเหมือนปลาแต่
นี่เขาก็จะมีเป็นแบบ
ครับมีการ์ตูนด้วย
นี่ครับชื่อว่า Deleter
ครับ
อุ้ยเท่อะเรามีตัวที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ไหมครับพี่ตัวดาวเด่น
ตัวนี้เลยครับตัวกลางนี่เลยครับ
น้องหกลูกตาเนี่ยนะ ใครสนอกสนใจก็ตามไปชมไปดูกันได้นะคะ
ตามได้
อันนี้คือ
คอนเซ็ปต์เขาเป็นแบบหนูที่แบบว่าเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
Warrior หนูผู้กล้าหนูนักรบ
ใช่ ใช่หนูนักรบ
ก็มีน้องนก
มันอยู่ใน story ของ Seven Sin ตัวนี้จะเป็นเขาเรียก South Bird เป็นนกทิศใต้
อีกส่วนหนึ่งน้องฟักทองนี่ยังไงบ้าง
เป็นเด็กสัตว์ประหลาดต่างดาว
Little Monster Story โดยคุณภูสิทธิ์เสือสกุลนะครับ
ใช่
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นงานที่น่าสนใจแล้วก็เราว่าน่าสะสมอีกรายการผลิตหนึ่งเลยด้วยกันก็อยากจะให้มาสนับสนุนพี่ๆดีไซเนอร์ทุกๆคนไปพร้อมๆกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ โอเคขอบคุณมากๆทุกท่านเลยครับขอบคุณ นะครับและ เราไงเดี๋ยวปีหน้านะครับ เรากลับมาพบกับความสนุกแบบนี้กันได้ใหม่นะคะแล้วก็รับรองว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณพี่พงศ์ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับ และกลับมาพบกันใหม่กับปีหน้านะครับสำหรับปีนี้ขอบคุณและบ๊ายบายนะครับ
ได้ทุกคนเนี่ย
เป็นยังไงอยู่ เป็นยังไงอยู่
งานนี้ใส่อย่างนี้งานหน้า
เสร็จงานแล้ว ตอนแรกเราคุยกันว่าคงไม่ได้หรอกรางวัลน่ะ แต่ว่าเรามีความหวังของหมู่บ้าน ได้รางวัลด้วยจ้ะไหนคะหลบไปซิพูดไม่ได้เนี่ย นี่คือ
สมหน้าของ
ฮาโร่ทั้ง 3 ตัวนะคะครับ รู้สึกไงบ้างคะเชฟปองเป็นไงบ้างคะรู้สึกกับผลงานได้รางวัลรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่า
เฮ้ยขอบคุณมากค่ะอ๋อยัง
รู้สึกว่า ไม่ว่า
เอาไปเหอะเฮียเดี๋ยวว่าเฮียค่ะเฮียรู้สึกไงบ้างคะเฮีย
กูก็จงควรปลูกให้ไกลบ้าน
<laughs> สุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ผู้อาวุโสรู้สึกไงบ้างคะได้รับรางวัลในวันนี้
ผมพร้อมที่จ่ายเงินล้าน
ไม่ได้สาระอะไรเลยค่ะ จบค่ะ